สวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดี FC ทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะป้าแสงพารวยค่ะก็สิได้เดินทางมาค่ะนมัสการปู่ด้วงเนาะค่ะ เพราะว่าปู่ด้วงเพิ่นตำลาวเพิ่นเขาเนาะค่ะตำลาวเขาศูนย์หกค่ะกสิมาติดตามแนวทางของตำลาวมืออื่นเนาะค่ะ วันที่สี่นะคะ กรกฎาคมหกแปดค่ะ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงวัดแล้วเนาะค่ะค่ะ FC มาติดตามเด้อค่ะ รอติดตามกราบนมัสการค่ะ
เออ
มาตามต่อนะครับสำหรับตำลาวของปูด้วงนะครับโอ้ก็มาแม่นแท้ปูโตแรกก็นอศูนย์หกปูครับผมมีหยังมาถวายคือสนามดื่มนะปูเด้อ
เจริญพรเจริญสุข ข่อยว่าให้เอาขวดน้อยๆมาให้ข่อย
โอ้
แน่
โทษครับ
เอาไหมเอาไหม
สาธุนะครับ
ติดข้างไว้เด้อเราก็จำเนาะเฮาก็ได้โอ้
ขวดน้อยมันจังบ่ได้ยก
ปูมากินก่อนหน่อย
ปูว่าเอาขวดหน่อยบัดนี้พี่น้องอะอะกราบนมัสการปูอีกครั้งเด้อค่ะ
อันนี้ครับ แนวทางของปูดวงนะครับ เมื่อวานก็ไปลงทางช่อง YouTube นะครับ ลงแต่
เพจ
ในเพจในเฟซนะครับ
ในเพจ
ครับ
แนวทางโชคลาภนะคะ FC
ก็ย้ำๆให้
เป็น
FC หลายเทื่อนะครับเนาะเพราะว่าหลายๆคนนะครับ มาติดตามตัวเลขแนวทางของปูดวงนะครับ
ก็คือว่า
โดยเฉพาะนะครับ
มันเป็นในไลฟ์สดนะคะ FC คันผู้ใดที่ติดตามฝากติดตามไอช่องแนวทางโชคลาภด้วยนะคะ
ครับ
มันเป็นช่องของเจตังกับบุญธรรมเนาะพี่น้อง เพราะว่าเจตังให้บุญธรรมเพิ่นไลฟ์สดเอ่อทีมงานตัวนี้นะคะ ถ้าผู้ใดอยากได้ตัวเลขก่อนให้ไปเบิ่งในนี้เนาะบุญธรรมเนาะ
ครับครับติดตามกันทางช่อง
แนวทางโชคลาภนะคะ FC
YouTube ก็ลืมอย่าลืมติดตามนะครับเด้อแต่ว่าเมื่อวานนะครับ ปูเพิ่นโทรไปสายๆปูโทรด่วนเขาตรงๆนะปูเนาะ <laughs> เขาศูนย์หกนะครับ
ค่ะป้าแสงบ่ได้ติดตามค่ะป้าแสงค่าแต่ขายเนื้อ
เอามาให้ FC เบิ่งนะ ขายก้อยค่อยอ้ายว่ะ
ขายเนื้อ ขายเนื้อแล้วมาหาบุญธรรมยามมื้อแลงจึงรู้ว่าปู่ให้06เนาะค่ะตำลาว
อะก็บ่เป็นหยังนะครับ
ขายก้อยค่อย
ผู้ใดยังบ่มีโชคนะครับ ในวันศุกร์นะครับ ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับตำลาวกับปู่ด้วงนะครับปู่ด้วงย่าแดงอืม
อ่ะ FC เจตังเบิ่งก่อนเด้ออันนี้คือของ เมื่อวันพุธนะคะ FC
ย่าแดงก็น่าจะให้สองสองนะปู่เนาะให้หนึ่งหนึ่ง
อันนี้จะเป็นตำลาวนะคะ FC ตำเล่าวของปูดวงนะคะ ปูดวงนี่ให้แค่สี่คู่หญ้าแดงให้สี่คู่นะคะ FC
ยาแดงก็เกือบได้เนาะครับเนาะถ้าเป็นสองสองเต็มเต็มๆยาแดงมาให้หนึ่งหนึ่ง
ตัวนี้เด้อค่ะ
ปกติปู
ที่ปูให้
ปูให้ลดลงมาอีกบ่ค่ะ
ใช่
เหลือสี่บ่ผู้เทือของปู่ด้วงเพิ่นให้หลายอยู่เด้แปดบ่แต่ก่อน
เป็นเปรตเนาะ
บัดนี้ก็เลยมาเอ่อปูสี่ยาสี่บ่ค่ะ
เอาหน่อยๆแคนๆนะปูเนาะ
เดี๋ยวหลายๆ
อย่าเอาหลายๆปูวะ
อ๋อ พี่ต้องเฮ็ดเป็นสองล็อกพอดีเลยนะคะ FC ก็คือของปู่ด้วงแล้วก็ย่าแดงนะคะ FC
ปูดวงกับยาแดงเพิ่นอยู่ศาลอยู่ไกลๆกันนะครับ
คุณทำเอาไปเขียน
เป็น
มาชุดไหม
เป็นผู้ใหญ่บ้านเก่านะครับ ปูดวงกับยาแดง ปูดวงก็เป็นผู้ใหญ่บ้านยาแดงก็เป็นแม่บ้านนะครับอ่ะจะอธิบายให้ FC ฟังนะครับ
ปูก็เป็นตะเมื่อยแถวมาเนี่ย
ก็นอนก็ลุก
บอกก็เป็นตะเมื่อยแท้
ก็ให้เพิ่นหลวงพ่อนั่นนวดให้ข้อยอยู่ข้อยหลับไปเลย
โอ้
อ่ะก็ขอขอบคุณ FC นะครับที่มาติดตามนะครับ ตัวเลขแนวทางของปู่ด้วงนะครับ
เมื่อคืนนี่
ก็ขอโชคดีมี
ค่ะ
เมื่อคืนนี่บ่ได้นอน
โชคลาภนะครับ
นอนบ่หลับคิดนำหลวงพ่อกับปานนั้น
ค่ะ เพิ่นเป็นหยังคะ
เอาเพิ่นมรณภาพแต่ข้อยก็ไปเมื่อวานนี่เด้
อยู่ไสปู
บ้านหนองแวง
โอ้บ้านหนองแวง
อายุเท่าไหร่ปู
บ้านยายเนาบ่
อือ
โอ้อยู่วัด อยู่วัดหน้าเทศบาลนะบ่คะ
83 เออนั่นแหละ
เอ๊ะ
อื มอายุเพิ่นแปดสิบสามบ่จ้ะ
เพิ่นว่าเพิ่นเว้านำหมู่แต่กี้เพิ่นว่า
ค่ะ
เราเขาว่าหมอหมอดูว่าเราสิตายปี อายุเรา83เด้เพิ่นว่า
ค่ะ อื
อ๋อ
ม
มันสิฮอดพู้นอยู่บ่เพิ่นว่า
ค่ะ
เพิ่นเว้าแต่สองปีพู้นล่ะว่า83เลาแล้วไปอีหลี
อ๋อ
อืม
เพิ่นเว้ากับหมู่ว่า
หมอดูแม่นเนาะค่ะเนาะ
คือดูแม่นแต่ปู
บัดบอกเลขคือบ่แม่น
บอกเพิ่นบอกแม่นๆนะคะหมอดู
อ่ะ เดี๋ยวรอดูนะคะ ตัวเลขเนาะคุณท่านจะนำปากกาให้เพิ่นรอเอาปากกาอยู่
จักสิว่าจั่งใด ลาวกับไทยมันก็สิบ่เป็นพี่น้องกันน่ะบ่
บ่คะเอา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 ไทยนำอยู่บ่คะมื้อนี้อันอัน
อันลาวกับไทยก็พี่น้องเดียวกันน่ะ
ไทยไป กันนั้นแล้วให้ปูนอันเอาตัวเลขไทยไปนำชุดอันนั้นบอกมันจังไดเอาเหล้าสะก้อนบอกมันจังไดคะ
บ่แหล้วมันไปนำไทยโลดไทยกับลาวไปแหละ
เอาไปไทยไปเลยแมันบ่
อืม
อ๋อหมายความว่าวันนี้จะได้ตำไทยไปเลยนะคะ FC
สมมุติข้อยจักอยู่ไสข้อยสิบ่แม่นเลขอันนั้น
เนี่ยเพิ่นไปเอาอันนั้นอยู่ปากกา
พ่อใหญ่ภูเลาคำนวณเอาเดะ
ค่ะ
เลาบ่ได้ อั่น ฝันบ่ได้หยังเดะ สร้างน้อย สร้างน้อย เอาสมุดหลวงพ่อมาแหม่บ่ได้ออกมานำแต่และถามหลวงพี่พระครู
สมุด
เอามายืมแน่สิเฮ็ดอันนี้ให้ลูกให้หลานเบิ่ง
โอ้มันจะไปอารักขาปูด้วยจอเปลี่ยน
เพิ่นอยากเข้ามาเนาะ
เอาก็ขอน้ำเพิ่นกัน
โอ้
เอาเล่มไม้มาเลยสร้าง ของปู่จักอยู่ไสเอาตัวไม้มาโลด
จมหาจีเสียงเจ็บสั่งบ่มาบ่ <laughs> จมหาเจ้า
จะไปท่ายเจ้าอยู่ได้นี่นี่ปู่เอาเลขใหญ่ให้สร้างน้อยเว้าให้หน่อยเด้อ
บอกเพิ่นก็บ่เอาอันนี้ก็ได้
เอาบ่ถือกับบ่มีไผหูเนาะ
คันฮู้ก็ซื้อถูกเบิดซุโตเนาะค่ะ
เอาสีได้ปูสีน้ำเงินเนาะ
โอ้ยเพิ่นจะเอาปากกา
อ๋อปูน้ำเงิน
นี่นะเที่ยว
เขียนซะก่อนจังจด
เที่ยวก่อนน่ะเนาะ
ค่ะ
เที่ยวก่อนมันออกอิหยังก่อน
สองสี่หก
บ่เที่ยวก่อนพุ่นน่ะ
เอาปิดประตูอยู่บ่ใกล้ก็เข้ามา
สามเก้าสอง
เอารัฐบาลบ่ปู
อืม
สามเก้าสองค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ข้างล่าง
บนบนนั้นสองสี่หก
ไม่ไม่รอบก่อนมาถาม
ฮะ
รอบก่อน
ก่อนพุ่นบ่
ก่อนสองสี่หกก็คือสามเก้าสองกับ
อันล่ะเลขล่างมันน่ะ
ศูนย์หกบ่ฮะ
ศูนย์หก
อืม
อืม
ก็สิแม่นตัวจำบ่ได้แล้ว
นั่นแหละ
ลืมแล้ว
ข้อยเฮ็ดข้อยเฮ็ดอัน
โอ
จะฟ้าวอัด้เด้อ
บ่อาจจะได้คุณไล่สดไปแล้ว
สิ
อ่ะอยู่กับปูด้วยครับแล้วอยู่กับปู่ด้วงนะครับ
สิเฮ็ดให้เบิ่ง
ตอนนี้นะครับ
สิเฮ็ดให้เบิ่งหมู่เจ้าเป็นหยังจั่งบ่พากันมาข้อยสูนน่ะหมู่
ไปหลักสอง ไปหลักสอง ฮะ
อ
เจ้าคักคือหยัง
ืม
อืมนะ
โอ้ปูน
ปูศูนย์
ปูเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งว่าบ่มาโค้งสุดท้ายนะบ่ปูโอ้ยจะมาจะได้เนาะปูก็อยู่พุ่นเนาะ
ศูนย์หกสองหกสี่หก
หกหก
หกหกอืมเขาสี่หกนะครับ
นะ เก้าสี่หก
มันก็สิไปนำกันนั่นล่ะผู้อันไทยกับลาวน่ะ อยู่ในหั้นล่ะ
อ๋อ
บ่ต้องไปหลายโต
ปูมาเนี่ย FC เขามาขอตำเล่าแบบเน้นๆคือเก่าเด้อปูตำเล่ามืออื่นปู
เก้าสอง
วันพุธวันวันศุกร์ที่สี่นะครับ
มันอยู่นำกัน
อ๋อเยอะชุดนี่บ่ครับ
มันอยู่ด้วยกันปูว่า มันอยู่นำกัน
ลาวกับไทยพี่น้องกัน
บ่เกี่ยวกับเขมรเด้อเรากับไทย
ปูอันชุดนี้สี่ตัวนี่เป็นของปู่ด้วง ชุดนี้เป็นของยาแดงบ่ครับ
ฟัง
อย่าเพิ่ง
เดี๋ยวจะฟ้าวให้ปูน
ปูฉันยาอยู่
สันน้ำสะก่อน
อันนั้นก็เฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆ
ครับ
ตัวทางขวาทางซ้ายเจ้าน่ะ
ครับ
เราเราบ่ทันได้ให้เลขเด้
ตัวนี้
อื
ตัวนี้เราเฮ็ดให้เบิ่ง
ม
เฮ็ดให้เบิ่งว่าเลขมัน
ว่ามันเข้า
เฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆ
เข้าเป็นหยังคือบ่มา
ครับ
คือบ่มาตอนก่อนเลขออกไปอยู่ไสมาบุญธรรมบอกปู่
บัดนี้เอามาบัด
อืม
ดู
ปูว่ามาเลยบัดนี้ปูว่า
ตัวนี้มันเป็นหกหก
อ่ะถ้าบ่มาก็โทรเอาเนาะค่ะ
อืมบัดนี้ก็ตัดสี่หกออก มันก็สิยังอยู่แปดหกบัดศูนย์หกสองหกสองหกสี่อันอันนี้เอาออกสองหกสี่หกเพิ่นออกแล้วก็มาหกหกก็มาแปดหกของอีปู
ค่ะ
ปู
ของอีปูตัวใดคะนี่
ของอีปูตัวนี้ศูนย์หกสองหกหกหกแปดหก
อันนี้คือรัฐบาลไทย
ของอีปู อืม
อืม
ตัวนี้ไทยบ่ค่ะ
ของของ เออ ของอีญาหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่ง
ค่ะ
เจ็ดหนึ่งของอีญา
ค่ะ อืมตัวนี้เด้อพี่น้อง
อืมเท่านี้ล่ะเพิ่นสิพากันไปทางใดก็ไป <laughs> เพิ่นสิกลับมาก็กลับ
ตัวนี้นะคะ FC ปูวาสำหรับงวดนี้นะคะ เดี๋ยวอันนี้ไว้
งวดวันที่สิบหกกรกฎาคมแม่นบ่ค่ะตำตำไทย
ปิดอันนี้ไว้ซะก่อน นี่ให้ชัดๆกันพี่น้อง เดี๋ยวรอแอดมินเพิ่น
แอดมินเพิ่นเขียนให้ชัด
ถ่ายเอกสารซะก่อนอ่ะสำหรับงวดนี้อันนี้จะเป็นแนวทางของไทยกับเล่าวปู หมายความว่าปูให้รัฐบาลไทยแต่ว่าผู้ใดที่เขามาติดตามรับชมในมื้อนี้ ให้เอาไปเสี่ยงโชคตำลาวในวันศุกร์วันที่ 4 กรกฎาคม 2568 นะคะ FC
ตัวเดียวกันบ่ปู่อื
ปูว่าจังสั้น
ม
ปู่ปู่ว่าไทยกับลาวเป็นพี่น้องกัน
อืมครับ
สาธุอ่ะ
ปู่นัดหมู่เจ้ามื้อนั้น
อะไร อ้าวบุท่านปู
บ่บ่แม่นสิเว้าให้ฟัง วันที่เท่าใดก็
ค่ะ
วันที่ยี่สิบแปดบ่แม่นบ่ข้อยนัดหมู่เจ้า
ตัวใดชุดอะ
แมนอยู่ค่ะ
หมู่เจ้าบ่มาแหม
ชุดนี้
วันที่ยี่แปดเดินทางไปไอ้
รู้อยู่
บุรีรัมย์
ชุดนี้
ข้อยนำหมู่เจ้าอยู่
นี่บ่
นี่ย่านี่ปู่
หมู่เจ้าไปไสข้อยก็ไปนำ
อืมอันนี้ยามบ่
ค่ะ
อืม ปู่ก็คือออกมาแต่ศูนย์หกสองหกหกหกแปดหก
โทรเอาบาดนี่
อ้าว
ถ้าว่าบ่ทัน
ก็เฮ็ด
ศูนย์หกมันออกแล้วเด้ปู่
เอ้า
ลาว
มันก็ออกทั้งลาวทั้งไทยพู้นล่ะบางหั้นนั่นน่ะ
อ๋อ
มันสิยังอยู่สองหก
ออกก็ออกตัวปูว่า
กับหกหกกับแปดหก
เอาตัวนี้บ่ค่ะ
อ๋อเหลือสามชุด
ก็แล้วแต่แหละมาสูตรมันเป็นจั่งซั้น
สามตัว
เฮ็ดตามสูตรเนาะ
บ่เฮาสิเขียนลงนั่นนะก็เลยสิเขียนสองหกหกหกแปดหกนี่บ่ค่ะ
แม่น
แมน
อ่า เขียนส่ำนี้บุญธรรม
โอเค
อันนี้ของปู่นี่เอาปู่ไว้
ของปู่ดวง
เอามันแมนหมดได้อนั่นศูนย์แปดศูนย์หกนั่นน่ะ
อ่าเอาปู่ขึ้นก่อน
ที่เป็นโลดศูนย์ห่
ไม่ใช
ใช่
กก็ลงโลด
เอาตั้งแต่ศูนย์แปดลงไปแม่นหมดเด้
มัน
บ่
อ
ศูนย์แปดเนี่ยแปดหก
แม่นแปดหกกับแปดหกตัวเดียวกัน
โอ้
ไม่ศูนย์หกสองหกหกหกแปดหกปูเพิ่นว่าลงไปโหลดก็คือลงศูนย์หกอีกครั้งหนึ่งอืมของปู่ดวงนะครับ
เออศูนย์แมนถูกต้อง ศูนย์หกสองหกหกหกและแปดหกนะคะ แมนบ่
แม่น
ปูอย่าให้เป็นปริศนาเด้อปูเด้อ <laughs> คุณทำแห่งเปลือก
เปิดหลายเนาะพี่น้องปูว่าวันที่ยี่สิบแปดคือบ่มา
ขอ ขอค่ารถ
ขอขารถไปเด้อ ขอขาน้ำมันไปเด้อ
แฮ่งเป็นหนี้เป็นสินหลายข้อยละหัวนำหมู่เจ้าเว้า
ปูนั่งหัวเฮาอยู่เนาะ
อันนี้ของปูด้วงนะครับ ของปูด้วงให้อย่างนี้นะครับ เพราะว่าแนวทางรัฐบาลไทยหรือว่าจะเป็นตำราปูด้วงมันจะมาให้สามตัวนะครับ เอาสองตัวพ่อเพิ่นว่า
ค่ะ
เอาเดี๋ยวมาเบิ่งของยาแดงนะครับ
หนึ่งหนึ่ง
ครับ นี่เด้อของยาแดงมีหนึ่งหนึ่ง
ค่ะ
สามหนึ่ง
สามหนึ่งห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
ให้แค่สี่คู่นะคะ ปูด้วง
ของยาซีของ
สี่ย่าแดงสี่นะคะ FC ศูนย์หกสองหกหกหกและแปดหกหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งและเจ็ดหนึ่งนะคะ ตามลาวยาวจนถึงรัฐบาลไทยค่ะ
โอเคชัดเจนอยู่เนาะ
ชัดตัวก็บ่ชัดส่ำนั้นล่ะจัก
ไปเอาบางยามาจะใส่เนี่ยโอ้ไปเฮือนอันนี้อุ่นบอก
มาเด้อ ขอให้โชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อเดี๋ยวจะได้ทำบุญนะครับ ในวันที่ 18 และ 19 ตุลาคมนะครับ เป็นงานบุญกฐินของวัดของปู่ดวงญาแดงนะครับ FC สายบุญก็เดินทางมาทำบุญน้ำกันเด้อครับเด้ออ่ะก่อน
อธิษฐานเอาเด้อพี่น้องให้โชคให้หมานให้ให้ร่ำให้รวยนะคะ ตัวเลขที่ให้ไปก็ให้ถือได้หลายค่ะ
ปูบ่มีชุดเน้นให้บ่นะ
ปูเอาเบอร์โทรให้ FC อยู่บ่ปู
หือบ่
เอาเบอร์โทรให้ FC
บ่ให้เขาเจ้าหนิข้อยสิบ่ได้นอน
FC คุณพ่อจากเกตอุดมอุบลเนี่ยครับ ขอเบอร์โทรปู่ดวงเนี่ยเราอยากทำบุญนำใช่ไหมครับ
อยากได้เลขนำย่านปูบ่ได้นอน
อัน ข้อย มื้อข้อยนัดหมู่เจ้ามาข้อยได้จั่งซี้
วันที่ยี่สิบแปดนัดเจตัง
บ่ เออ ข้อย ข้อยได้จั่งซี้
ได้หกสาม
สวัสดีคุณทองใบ่นะครับ
หกสี
ผมอยู่รอยเอ็ดครับอ่ะขอให้โชคดีนะคุณทองใบนะครับ
อืม มื้อข้อยนัดหมู่เจ้ามา
อ๋อ อันนี้คือมือที่ปูนัดบ่ค่ะ
อืม
ปูนัดมากก็คือให้มาเอามือสุดท้ายบ่ได้มา
อืม
ค่ะ หกสาม
ฮะ
หกสี่ หกห้า แล้วก็หกหก สี่เนาะปู
แม่น
โอ้พี่น้องบ่ได้มาเลยนะคะ
สำหรับเลขชุดนี้นะครับ ปูเพิ่นบอกว่าให้ไปตำเล่าวในวันที่ 4 ให้ย่าวไปรัฐบาลไทยในวันที่ 16 นะครับ
สั้นอยู่เนี่ย อาจารย์
16 กรกฎาคม
อืม
2568 นะครับให้แคปหน้าจอไว้นะครับ
ค่ะ ตัวเลขตามนี้เด้อค่ะ FC สรุปออกมาเป็นค่ะ
อ่ะฝั่งซ้ายเป็นของปู่ด้วงฝั่งขวาเป็นของยาแดงนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าปูกับยาเพิ่นอยู่น้ำกันนะครับ
อันนี้ปู่ให้เทิงตำลาวนะคะ มื้ออื่นวันที่4กรกฎาคมแล้วก็อ่าไทยนำเด้อค่ะ ไทยวันที่16กรกฎาคมค่ะ
ค่ะ FC นะคะ เป็นตัวเลขแนวทางนะคะตำลาวยาวไปเอ่อจนถึงรัฐบาลไทยนะคะ 16 กรกฎาคม 2568 นะคะ ปู่ด้วงนะคะ เมื่อวานเข้า 06 วันนี้ก็มี 06 อีกนะคะ FC ลองเสี่ยงโชคดูนะคะ ในงวดวันที่ 4 นะคะตำลาวกรกฎาคม2568 เนาะ 06 26 66 และ 86 11 31 51 และ 71 มีวงกลมอยู่บ่ปู เอาเบิด
มักเบิดซุโต
พี่น้อง
มักเบิดซุบ่าว
มักเบิดซุโตค่ะ